วิธีรักษาฟันแท้ให้ใช้ได้จนอายุ แปดสิบ นะครับผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับถ้าทุกท่านเนี่ยนะครับรู้จักวิธีที่จะรักษาฟันเนี่ยฟันจะใช้ได้จน แปดสิบ เก้าสิบ เลยนะครับมีเคล็ดลับอยู่แค่สองข้อง่ายๆนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ แปรงฟันวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งให้ถูกวิธีนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้ว่าแปรงฟันยังไงให้ถูกวิธีเดี๋ยวทางคลินิก DOCTORWHITE เนี่ยจะทำคลิปอธิบายว่าแปรงฟันแบบถูกวิธีเนี่ยแปรงอย่างไรที่สำคัญนะครับ ไม่จำเป็นต้องเลือกยี่ห้อของยาสีฟันแปลว่ายาสีฟันอะไรก็ได้ครับนะครับและที่สำคัญอย่าแปรงแรงนะครับแปรงเบาๆแต่แปรงนานๆนะครับแปรงแรงทำให้ฟันเนี่ยสึกนะครับผมนะครับนี่คือเคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะครับนะครับสองนะครับใช้ไหมขัดฟันทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งเพื่อป้องกันเศษอาหารติดตามซอกฟันนะครับผมไหมขัดฟันเนี่ยนะครับเหมือนยาเทวดาถ้าใช้บ่อยๆนะครับ ชีวิตนี้แทบจะไม่ต้องมีค่าทำฟันกับหมอทำฟันสักเท่าไหร่เลยครับนะครับก็เป็นสองเคล็ดลับนะครับที่ ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะครับสามารถทำกับตัวเองได้นะครับแล้วก็สามารถเก็บฟันเนี่ย ใช้เอาไปใช้ได้ยาวๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะให้ชัวร์ไปพบทันตแพทย์ใกล้บ้านทุกๆหกเดือนเพื่อตรวจสุขภาพฟันนะครับเรื่องเล็กจะได้ไม่ต้องกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปบ๊ายบายครับ